สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม.4 ทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในคลิปที่ 2 ของวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของเรานะคะ คลิปแรก เราทบทวนเรื่องของ Classroom Language นะคะเรื่องการอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ บอกความหมายเพิ่มเติม แล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันไป 10 กว่าข้อ คลิปนี้เอกสารที่ครูใช้ในการสอนคลิปนี้จะอยู่ในหนังสือเรียน New Frontiers นะคะ หน้าที่ 8 นะคะ หนังสือเรียนนะคะ จะเป็นเรื่องถ้านักเรียนสังเกตนะคะ เขาจะบอกว่า reading นะ reading ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการอ่าน ต้องอ่านออกเสียง อ่านออกเสียง แปลความหมายได้ จับใจความสำคัญได้ ซึ่งจะมีเนื้อหาตามมาเรื่อยๆ ในคลิปต่อๆไป แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานั้นนะคะ เรามาทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะคำศัพท์เป็นเรื่องสำคัญมาก ต้องรู้ความหมาย ต้องอ่านได้ ต้องออกเสียงได้นะคะ อ่านออกเสียงได้ เข้าใจความหมายนะคะ ถึงจะทำเรื่องอื่นต่อไปได้นะคะ แบบฝึกหัดในคลิปนี้จะมีอยู่ 2 แบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำนะคะ แบบฝึกหัดแรกนะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ listen and number listen คือฟัง ใช่ไหมคะ number คือใส่ตัวเลข ทีนี้ในหน้าจอเนี่ย นักเรียนจะเห็นภาพทั้งหมด 10 ภาพนะคะ เป็นกิจกรรมต่างๆ คนทำท่าทางต่างๆ หรือบางทีมีสิ่งของอยู่ในภาพนั้น เพราะฉะนั้นวิธีการคือครูจะพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนฟังแล้วก็ใส่ตัวเลขในวงกลมตามที่เห็นในภาพนะคะนะแต่ทีนี้ครูจะไม่ช่วยด้วยการแปล ครูจะไม่แปลเป็นภาษาไทยนะ แต่ครูจะให้นักเรียนลองฟังนะคะ แล้วใส่ number ให้ถูก เสร็จแล้วเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดที่ 2 ต่อด้วยกัน โดยครูจะช่วยเรื่องของการอธิบายความต่อไปนะคะนะอันนี้เราเริ่มแบบหัดแรกกันก่อน ฟังคำศัพท์ของครูนะคะ ครูจะพูดช้าๆ ชัดๆ คำละ2ครั้งนะคะ ลองดูนะคะนะ number one, number one, encourage, encourage. Number two, individual, individual. Number three, stressful, stressful.
Number 4 private private. Number 5 experiment โทษที experiment experiment. Number 6 attendance attendance. Number 7 curriculum curriculum. Number 8 Mary Mary. Number 9 slowly slowly. Number 10 interview interview. ลอง number ดูนะคะ number คือการใส่ตัวเลขนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ครูดูด้วยนะคะ คนที่มีหนังสือก็ทำในหนังสือ แต่ถ้าคนไม่มีหนังสือทำลงสมุดใส่ตัวเลขและเขียนคำศัพท์เหมือนเดิมนะคะ โอเค next แบบฝึกหัดที่2นะคะ แบบฝึกหัดที่2ขอโทษทีครูขอเลื่อนตัวเองมาอยู่ตรงนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่2แบบฝึกหัดนี้คำสั่งเขาบอกว่า Match the words with the definitions นะคะ Match the words with the definitions. Definitions คือคำจำกัดความนะคะ คล้ายๆกับคำแปลแต่ต่างจากคำแปลตรงที่ถ้าการแปลความหมายเช่น student แปลว่านักเรียนนะคะ ความหมายบอกไปเลยโดยตรงแปลว่านักเรียน แต่ว่าถ้าให้คำจำกัดความอาจจะหมายถึงคำว่า student คุณอาจจะบอกว่าเป็นคนที่มีหน้าที่ต้องเดินทางไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือทำหน้าที่และทำกิจกรรมในโรงเรียน เสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ นั่นคือคำจำกัดความนะคะ ไม่ได้ให้ความหมายไม่ได้ให้คำแปลโดยตรง แต่ให้เราไปสรุปเอาเองนะคะ match คือการจับคู่นะคะ ทั้งหมดมี 10 ข้อ ด้านซ้ายมือข้อ 1 ถึงข้อ 10 จะเป็นคำศัพท์ซึ่งเอามาจากแบบฝึกหัดที่เราฟังกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เราก็จะคงรู้ความหมายของคำแต่ละคำบ้างจากภาพที่เราเห็นในแบบฝึกหัดที่ 1 นั้นนะคะ เสร็จแล้วด้านขวามือของครูทางด้านฝั่งขวาของจอนี้นะคะ จะเป็นข้อความ A ถึง J มี 10 ข้อความเหมือนกัน ข้อความทางขวามือนี่แหละนะคะ ข้อความทางฝั่งนี้ทั้งหมดนี่แหละ เขาเรียกว่า definition definition เป็นความหมายแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือการแปลอังกฤษเป็นอังกฤษ ทีนี้ครูจะช่วยนักเรียนด้วยการอธิบายความหมายของ definition ทั้ง 10 ข้อความ แล้วให้นักเรียนจับคู่เองว่าข้อ 1 ควรจะคู่กับข้อไหนใน choice A ถึง J โอเคนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย เรามาเริ่มจากข้อความกัน ข้อความ 5 ข้อความแรก ข้อความ A นะข้อความ A นะคะโทษที ข้อความ A A test usually scientific done to learn something นะคะ A test การทดสอบนะคะ scientific เป็นวิธีการเฉพาะเจาะจงที่ทำขึ้นมาเพื่อการเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นการทดสอบ เป็นกระบวนการนะคะ ซึ่งมีการจัดทำในการเรียนรู้ learn something เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ข้อความ B to make someone more likely to do something to make someone นะคะ เป็นการช่วยเหลือใครบางคน หรือทำให้ใครบางคน more likely likely ไม่ได้แปลว่าชอบนะคะคำว่า likely เนี่ยหมายถึง น่าจะเป็นไปได้ เป็นไปได้ หรือมีแนวโน้มที่จะ เพราะฉะนั้นคำว่าประโยคนี้ข้อความนี้ to make someone more likely to do something ก็คือมีส่วนช่วยให้ใครบางคนที่จะทำบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยดีผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ข้อที่ 3 โทษที ประโยค C a fixed amount of money received by an employee a fixed amount หมายถึงจำนวนที่มันแน่นอนคงที่ fix คือคงที่แน่นอนนะคะนะจำนวนอะไรจำนวนของ money ก็คือเงินที่ได้แน่นอนคงที่ receive ได้รับโดย employee แปลว่าลูกจ้าง ก็คือไปทำงานแล้วได้เงินส่วนนี้มา ได้มาในจำนวนที่คงที่เท่ากันตลอด นะคะ ข้อ D ประโยค D subjects taught in school, college or academy นะคะคำว่า taught เป็นช่องที่สองของคำว่า teach ที่แปลว่าสอน subjects คือวิชา subject taught ก็คือวิชาที่ถูกสอนที่สอนกันใน school คือโรงเรียน วิทยาลัยก็คือ college นะคะ academy คือสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่เราเรียนกันในโรงเรียนในสถานศึกษานะคะ ข้อ E only for one person or specific group specific แปลว่าเจาะจง นะคะ only คำว่า only เนี่ยเน้นเลยแค่หนึ่ง only for one person แค่คนคนเดียวเท่านั้น นะ only แสดงปริมาณน้อยนิดมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น only you แค่คุณเท่านั้น only for one person แค่คนคนเดียว or specific group หรือกลุ่มที่จัดขึ้นมาเฉพาะ นะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ นั่นคือความหมายของประโยค E นะ 5 ประโยคต่อมา 5 ประโยคต่อมานะคะ ประโยค F นะคะ ประโยค F ขอโทษทีสักครู่หนึ่ง ต่อมาประโยค F นะคะ ประโยค F the number of people who go to an event event คืองาน งานนะงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรืองานที่เป็นงานแสดงสั้นๆ ประมาณนี้นะคะ the number of people คือจำนวนของคนที่ไปร่วมงาน จำนวนของคนที่ไปร่วมงาน A meeting to see โทษทีค่ะ sorry A meeting to see เป็นการไปประชุมเพื่อไปค้นหาใครสักคน if someone is suitable for suitable แปลว่าเหมาะสม เหมาะสมสำหรับ a job or position สำหรับงานนั้นหรือตำแหน่งนั้นนะคะ เป็นการไปพบปะพูดคุยกันนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ เราไปพบใครสักคนหนึ่งแล้วได้พูดคุย ได้สอบถามข้อมูลประมาณนี้นะ หาคนที่เหมาะ suitable for เหมาะสมกับตำแหน่งงานนะคะ กับตำแหน่งงาน ข้อ H making you feel worried and nervous worried แปลว่าวิตกกังวล nervous เนี่ยเครียดมากเลยเป็น nervous จริงๆ แปลว่าประสาทนะคะ ประสาทอาจจะเป็นความตึงเครียดมากๆ กังวลมากๆ นะคะ making you feel worried and nervous หมายถึงทำให้คุณนะมีความรู้สึกเครียด แล้วก็วิตกกังวลเป็นประสาทมากๆ ประมาณนี้นะคะ ข้อ I ประโยค I separate separate แปลว่าแยก separate from the other people or things in a group ไปกันเป็นกลุ่มเลย แต่เราแยกออกไป แยกออกไปคนเดียวนะ แยกออกจากคนหรือบางสิ่งบางอย่าง เรื่องราวบางอย่างในกลุ่มนั้นออกไปนะคะ สุดท้าย to begin a relationship as a husband or a wife to begin คือเป็นการเริ่มต้น relationship คือความสัมพันธ์ as คำว่า as เนี่ยเหมือนกับเสมือนหรือในฐานะนะคะในฐานะประโยคนี้มีความหมายว่า เริ่มต้นความสัมพันธ์ในฐานะ husband or a wife ในฐานะที่เป็นสามีหรือภรรยานะคะ นั่นคือคำจำกัดความของประโยค J นะคะ ทีนี้นะคะ10 ประโยคสั้นๆนะคะ แต่ก็มีความหมายที่เราต้องวิเคราะห์และตีความวิธีการทำคือนักเรียนทำแบบฝึกหัดในข้อที่ 1 แล้ว นักเรียนดูความหมายจากภาพ ว่าคำศัพท์ นั้นมีความหมายว่าอย่างไร เสร็จแล้วนำความหมายนั้นมาตีความมาวิเคราะห์ประโยค คู่กับคำจำกัดความทั้ง 10 คำจำกัดความนี้นะคะ และจับคู่ให้ถูกต้องนะคะทำลงในสมุดนะคะทำลงในสมุดนะ คลิปนี้ครูขอจบคำบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้ เพิ่มเติม เรื่องของคำศัพท์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานความรู้ใน reading 2 คลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ครูขอจบแค่นี้ สวัสดีค่ะทุกคน